ศูนย์บ้านพักข้าราชการจังหวัดเชียงใหม่ จัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายแด่พระสงฆ์เป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลขึ้นปีใหม่ 2568 เช้าวันนี้ที่ 9 มกราคม 2568 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบหมายให้ นายวีรพงศ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายนักปราชญ์ ไชยานนท์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ นำข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ และผู้ที่พักอาศัยอยู่ในศูนย์บ้านพักข้าราชการจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงประชาชนทั่วไป ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระสงฆ์จำนวน 9 รูป ที่บริเวณลานธรรมะ ภายในศูนย์บ้านพักข้าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลขึ้นปีใหม่ 2568 โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่ ซึ่งทางศูนย์บ้านพักข้าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในศูนย์บ้านพักข้าราชการ และประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันทำบุญและกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศูนย์บ้านพัก เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตและครอบครัว นอกจากนี้ยังเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมและประเพณีทางพระพุทธศาสนา ซึ่งทุกคนที่มาร่วมงานต่างมีสีหน้าเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสและมีความสุขที่ได้ร่วมกันทำบุญในโอกาสนี้ สำหรับศูนย์บ้านพักข้าราชการจังหวัดเชียงใหม่ แต่เดิมนั้นจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักนักกีฬาที่เข้ามาแข่งขันในกีฬาซีเกมครั้งที่ 18 เมื่อปีพุทธศักราช 2538 ต่อมาได้ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นที่พักของข้าราชการและบุคลากรเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการต่างๆ โดยเฉพาะที่ทำงานอยู่ภายในศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นสวัสดิการด้านที่พักอาศัย ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี สะดวกต่อการเดินทางไปปฏิบัติราชการ และสามารถช่วยลดภาระค่าครองชีพได้เป็นอย่างมาก ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน